เรามักจะเห็นตามสื่อต่างๆ จะมีคนออกมาเชิญชวนให้ผู้คนไปท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติเพื่อจะสูดโอโซน ให้เต็มปอด ราวกับเป็นการรับอากาศบริสุทธิ์เข้าไป แต่นั่นเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์นะคะ เพราะมันคือแก๊สพิษที่มีอานุภาพกัดกร่อนขั้นสูงเลยทีเดียวค่ะ อ้าว แต่บางคนก็บอกว่าโอโซนที่ดีก็มีไม่ใช่เหรอ แล้วเรื่องนี้มันยังไงกันแน่ คลิปนี้เราจะบรีฟให้คุณฟังค่ะ โอโซนคืออะตอมของออกซิเจน สาม อะตอม รวมกันเป็น หนึ่ง โมเลกุลค่ะ แล้วก็มีชื่อเรียกทางเคมีว่า โอ ทรี โดยโอโซนมีสถานะเป็นก๊าซไม่มีสี แต่มีกลิ่นเหม็นคาว โดยจะมีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยากับสารอื่นๆในสิ่งแวดล้อม โอโซนจะต่างจากออกซิเจนที่มีชื่อเรียกทางเคมีว่า โอ ทู ต่างกันตรงที่โอโซนจะไม่สามารถคงสภาพของตัวเองได้ เพราะมันต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านอุณหภูมิ ปัจจัยด้านความดันอากาศหรือความร้อนเป็นต้น ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าโอโซนที่ดีกับโอโซนที่เป็นพิษมันเกิดขึ้นมาจากอะไร โอโซนที่ดีคือโอโซนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เกิดจากกระแสไฟฟ้าแรงสูงในอากาศ เช่นเกิดจากฟ้าผ่า ฟ้าแลบ หรือปฏิกิริยาของออกซิเจนในอากาศกับแสงอาทิตย์ ซึ่งปกติแล้วจะอยู่ในชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ อยู่สูงประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรจากพื้นดิน โอโซนจำพวกนี้มีหน้าที่กั้นไม่ให้รังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ส่องมายังโลกในปริมาณที่มากเกินไป เสมือนเป็นเกราะป้องกัน ยู วี ของมนุษย์ เพราะถ้ามนุษย์โดน ยู วี มากเกินไป ผิวหนังก็จะโดนเผาไหม้เกรียม และยังสามารถทำลาย ดี เอ็น เอ ในเนื้อเยื่อของสัตว์และพืชได้ด้วย ส่วนโอโซนที่ไม่ดีก็คือโอโซนที่ลอยอยู่ในอากาศนี่แหละค่ะ ซึ่งมีหลายสิ่งที่ก่อให้เกิดโอโซนชนิดนี้ขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ จะมีแสงสว่างเป็นตัวเร่ง แต่โดยมากแล้วมักจะเกิดจากฝีมือมนุษย์สร้างขึ้น อย่างเช่นกระบวนการผลิตจากแหล่งอุตสาหกรรม ควันจากท่อไอเสีย หรือเครื่องกำเนิดความร้อนเป็นต้นค่ะ พูดกันง่ายๆก็คือว่าโอโซนที่อยู่รอบตัวเรา มันไม่ใช่โอโซนจากชั้นบรรยากาศ แต่มันคือแก๊สพิษจากมลภาวะทางอากาศดีๆ นี่เอง ดังนั้นถ้าเห็นใครมาโฆษณาว่าไปเที่ยวสูดโอโซนให้เต็มปอด พึงรู้ไว้เลยนะคะ ว่านั่นเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด เพราะโอโซนไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าอากาศบริสุทธิ์เลยแม้แต่น้อย ในทางกลับกันโอโซนก็มีข้อดีตรงที่ตัวมันมีฤทธิ์ที่แรงมาก จนสามารถฆ่าพวกเชื้อจำพวกแบคทีเรีย และจุลินทรีย์ให้ตายได้แบบเฉียบพลัน ผู้คนก็เลยเอาโอโซนมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ อย่างเช่นเอาไปบำบัดน้ำเสีย เอาไปฆ่าเชื้อโรคตามสิ่งของเครื่องใช้ หรือบางคนก็น่าจะเคยได้ยินการอบโอโซนรถ มีการใช้โอโซนมากำจัดเชื้อโรคต่างๆ ภายในและนอกตัวรถนั่นเองค่ะ แต่ด้วยความแรงในการฆ่าเชื้อที่แรงขนาดนั้นย่อมส่งผลต่อมนุษย์แน่นอนอยู่แล้วค่ะ โดยโอโซนถูกจัดให้เป็นก๊าซพิษ เช่นเดียวกับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจนออกไซด์ รวมถึงฝุ่นละอองต่างๆ ที่เป็นภัยต่อมนุษย์เช่นกัน เอาเป็นว่าหากเราสูดโอโซนเข้าร่างกายมากเกินไป จะส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจ หรือก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อตา ต่อจมูก และยังทำลายเนื้อเยื่อปอด ซึ่งหนักที่สุดอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ สรุปแบบนี้นะคะ หน้าที่ที่แท้จริงของโอโซน คือเพื่อป้องกันเราจากรังสี ยู วี เท่านั้น และพึงจำไว้นะคะว่า โอโซน เท่ากับสารพิษในอากาศ อย่าไปหลงเชื่อโฆษณาที่เชิญชวนให้ไป สูดโอโซนกันเลยค่ะ เพราะว่าอากาศที่บริสุทธิ์จริงๆ มันคือออกซิเจนต่างหาก รู้อย่างนี้แล้ว ใครที่มีคนรู้จักเข้าใจเรื่องโอโซนผิดๆอยู่ ส่งคลิปนี้ แชร์คลิปนี้ไปให้พวกเขาดูจะได้เข้าใจกันนะคะ